สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ chutinan channel อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาแนะนำแอปพลิเคชันนะคะ ที่ใช้ในการตัดต่อวิดีโอในมือถือ แต่งรูปในมือถือนะคะทำรูปปกคลิป YouTube ทำรูปปกช่องนะคะ ในมือถือนะคะ ให้กับคนที่กำลังเริ่มทำ YouTube ใหม่ๆนะคะ แอปที่จะแนะนำนี้นะคะ เป็นแอปที่ใช้ในมือถือทั้งหมดนะคะ ใช้ง่ายแล้วก็ใช้ฟรีด้วยค่ะ ก่อนไปรับชมนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยค่ะ ไปรับชมเลยค่ะ
สำหรับแอปพลิเคชันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็จะมี สี่ ตัวด้วยกัน ซึ่งสามารถโหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ Play Store เลยค่ะ แอปที่หนึ่ง pics Art แอปที่สอง Line Camera แอปที่สาม kine master และแอปที่สี่ vllo ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแต่ละแอปนั้นใช้งานยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นให้เราไปโหลดแอปมาก่อนค่ะ มาเริ่มกันที่แอปที่หนึ่งเลยค่ะ pics Art แอปนี้ใช้ในการตัดแต่งรูปทำปกคลิป หรือจะทำปกช่อง YouTube ก็ได้นะคะ สำหรับวิธีการใช้งาน เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ พี่จะทำเป็น สั้นๆให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะให้ลงรายละเอียดลึกในขั้นตอนไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปแยกแบบละเอียดให้อีกต่างหากนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ เมื่อเราโหลดแอปมาจาก Play Store หรือว่า App Store แล้วนะคะ เราก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันสำหรับวันนี้พี่จะทำปกคลิป วิธีการใช้แอปทำ YouTube เนี่ยแหละค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะทำปกคลิปให้ดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันเลยค่ะ เข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับแอป pics Art การทำปกคลิปนั้นให้เรากดไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ เมื่อกดมาแล้วขั้นตอนต่อไปเราไปเลือกผ้าใบ หรือว่าขนาดของภาพที่เราจะทำก่อนนะคะ เราเลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาตรงคำว่าภาพวาดตรงนี้นะคะ เมื่อเลื่อนมาตรงภาพวาดตรงนี้แล้วให้กดไปที่การเลือกผ้าใบนะคะ อ่า เรามาเลือกผ้าใบนะคะ ให้เลือก หนึ่งเก้าสองศูนย์ คูณ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะคะ หรือว่าสังเกตตรงนี้ค่ะ สิบหกต่อเก้า ปกคลิป YouTube นั้นเราจะใช้ขนาด สิบหกต่อเก้า นะคะ เมื่อเราติ๊กเลือกให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้แล้วนะคะ เราก็มาเลือกสีของพื้นหลังปกคลิปของเรานะคะ ถ้าไม่มีสีที่ต้องการ ให้เรากดออก จากนั้นเรามาเลือกสีกันค่ะ กดมาที่พื้นหลังแบบภาพสีตรงนี้นะคะ จากนั้นเราเลือกสีที่เราต้องการค่ะ อย่างเช่น พี่จะเลือกสีชมพูนะคะ เมื่อเลือกสีชมพูมาแล้ว จากนั้นเราจะกำหนดขนาดของภาพให้ได้ สิบหกต่อเก้า ให้เรากดไปที่ตรงคำว่าพอดีนะคะ เลื่อนแถบบาร์ตรงนี้นะคะ เลื่อนมาจะเจอคำว่าพอดีตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปค่ะ กดมาที่พอดีแล้ว จากนั้นให้เลือกกดตรงคำว่าสัดส่วนตรงนี้นะคะ เลือกกดตรงคำว่าสัดส่วนแล้ว จากนั้นให้เลือก สิบหกต่อเก้า ค่ะ จะเห็นว่าสีจะไม่เต็มนะคะ จากนั้นให้เราใช้สองนิ้วนะคะ ย่อขยาย เนี่ยค่ะ สองนิ้วสามารถย่อขยายได้เลย เราก็ขยายให้สีชมพูนี้เต็มพื้นที่ขนาด สิบหกต่อเก้า นะคะ จากนั้นก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ เราก็ได้ขนาด สิบหกต่อเก้า แล้วก็ได้สีตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จากนั้นถ้าเราต้องการเพิ่มรูปภาพ ก็ให้กดไปที่รูปภาพตรงเครื่องหมายบวกตรงนี้นะคะ สามารถกดเพิ่มได้หลายๆภาพเลยนะคะ จะเอาภาพไหนเราก็เลือกภาพที่เราต้องการนะคะ จะเลือกภาพที่พี่ตัดไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ปึ๊บ เมื่อได้ภาพมาแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะขยับภาพไปวางตรงไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะคะ หรือจะเพิ่มขนาดหรือลดขนาดก็กดตรงลูกศรชี้ตรงนี้นะคะ ย่อขยายได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วต่อไปถ้าเราจะเพิ่มตัวอักษรนะคะ ให้กดไปที่ข้อความตรงนี้นะคะ จากนั้นให้เราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วก็ให้กดตรงเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วข้อความที่เราพิมพ์ก็จะมาวางตรงนี้สามารถขยับเลื่อนซ้ายขวา เพิ่มขนาดลดขนาดได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ จากนั้นเรามาเลือกฟอนต์หรือว่าแบบตัวอักษรได้เลยค่ะ ในแอปนี้นะคะ แบบตัวอักษรที่เป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะมีให้เลือกไม่มากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการสีตัวอักษรที่เป็นสีอื่นนะคะ เดี๋ยวเราเลือกฟอนต์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปเลือกสีนะคะ อ่า เราเลือกฟอนต์แบบตัวอักษรได้แล้ว จากนั้นเราก็ไปเลือกสีค่ะ เรากดจิ้มที่ตัวอักษรที่เราพิมพ์ให้เป็นครอปแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วมากดที่สีค่ะ แล้วเลื่อนแถบบาร์ตรงนี้นะคะ เลื่อนเลือกสีที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นถ้าอยากให้ได้ขอบก็มาคลิกที่ตัว ที ตรงนี้นะคะ ลายเส้นที่วาดนะคะ เราสามารถเพิ่มสีขอบไปได้เลยนะคะ อยากให้ขอบเป็นสีอะไรก็เพิ่มลงไปได้เลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราจะพิมพ์ตัวอักษรเพิ่มก็กดเข้าไปได้อีกเลยนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกค่ะ จากนั้นเลือกสีค่ะ เลือกสีขอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อได้แบบตัวอักษรที่เราต้องการแล้ว ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดเครื่องหมายถูกค่ะ นี่เราก็จะได้ปกคลิปสวยๆ ขนาดที่พอดีโดยที่ไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มนะคะ นอกจากนี้เรายังสามารถเพิ่มสติกเกอร์ได้ด้วยค่ะ ถ้าต้องการเพิ่มสติกเกอร์ก็ให้กดไปที่คำว่าสติกเกอร์นะคะ แล้วกดค้นหา ถ้าอยากได้สติกเกอร์อะไรก็ให้พิมพ์ ลงไปตรงนี้นะคะ พิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวพี่จะค้นหาสติกเกอร์ YouTube นะคะ เราพิมพ์ขึ้นมาเราก็กดค้นหา ก็จะมีสติกเกอร์ฟรีที่ให้ใช้นะ ก็ให้เราเลือกเอาอันที่ไม่มี สัญลักษณ์รูปมงกุฎนะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์รูปมงกุฎน่ะจะเสียตังค์นะคะ ให้เราเลือกอันที่ไม่มีสัญลักษณ์รูปมงกุฎนะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ เราก็กดเข้าไปเลือก สติกเกอร์สวยๆนะคะ มาตกแต่งปกคลิปของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็ กด เครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ จากนั้นก็กดลูกศรที่ชี้ไปด้านขวาตรงนี้นะคะ แล้วก็กดบันทึกค่ะ ให้กดบันทึกรูปภาพบนอุปกรณ์ของคุณนะคะ รูปภาพก็จะบันทึกไปที่แกลเลอรี่แล้วนะคะ จากนั้นก็กดย้อนกลับได้เลยค่ะ ถ้าเราต้องการบันทึกไว้ในแอปก็กดบันทึกนะคะ ค่ะ ภาพที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ก็ไปอยู่ในอัลบั้มในโทรศัพท์นะคะ โดยอยู่ในอัลบั้ม pics Art ตัวนี้นะคะ กดเข้ามา นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแอปพลิเคชันต่อไปกันเลยนะคะ ต่อมาเป็นแอป Line Camera นะคะ แอป Line Camera ตัวนี้นะคะ ก็จะใช้คู่กับแอป pics Art ตัวเมื่อกี้นะคะ อย่างเช่นเรา ได้รูปจากแอป pics Art แล้วนะคะ แต่เราไม่ชอบฟอนต์ตัวอักษรในแอป pics Art เราก็มาเพิ่มตัวอักษรในแอป Line Camera ซึ่งก่อนอื่นเราก็ไปเลือกขนาดภาพที่แอป pics Art กันก่อนนะคะ กดไปที่เครื่องหมายบวกเช่นเดิมค่ะ จากนั้นไปเลือกรูปภาพค่ะ กดไปที่รูปภาพทั้งหมดนะคะ แล้วเราก็เลือกภาพที่เราต้องการ จะเป็นภาพที่เราตัดต่อไว้แล้ว หรือเป็นภาพถ่ายทั่วไปก็ได้เช่นกันนะคะ อย่างเช่นวันนี้พี่จะเลือกภาพที่พี่ทำการ ตัดต่อไว้แล้วนะคะ เรามาเลือกภาพนี้กันค่ะ ภาพนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำขนาดของภาพให้ได้ สิบหกต่อเก้า ก่อนนะคะ เพื่อให้พอดีกับปกคลิปของเรา กดไปที่พอดีค่ะ จากนั้นเลือกสัดส่วนนะคะ เลือก สิบหกต่อเก้า เมื่อได้ สิบหกต่อเก้า เสร็จแล้วกดที่เครื่องหมายถูกค่ะ เมื่อกดที่เครื่องหมายถูกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดไปที่ลูกศรชี้ไปด้านขวา และกดบันทึกค่ะ บันทึกรูปภาพไปที่อุปกรณ์ของคุณนะคะ รูปภาพบันทึกเรียบร้อยแล้วเราก็กดออกได้เลยค่ะ อันนี้ไม่บันทึกร่างนะคะ จากนั้นเราก็ไปที่แอปพลิเคชัน Line Camera ค่ะ แล้วกดเลือกไปที่ Gallery นะคะ เราไปเลือกรูปเมื่อกี้นะคะที่เราทำไว้ในแอป pics Art นะคะ นี่นะคะก็จะได้ขนาด สิบหกต่อเก้า พอดีเลยนะคะ จากนั้นกดเลือกค่ะ เมื่อเลือกภาพมาแล้วนะคะ ที่แอป Line Camera ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ เราจะเพิ่มตัวอักษรหรือว่าข้อความลงไปให้กดไปที่ตัว T ตรงนี้ค่ะ จากนั้นกดข้อความนะคะ และพิมพ์ข้อความที่เราต้องการลงไป วันนี้จะพิมพ์คำว่า ได้รับพิน YouTube แล้ว จากนั้นกดต่อไปค่ะ เมื่อเรากดต่อไปแล้วจะเข้ามาที่หน้าฟอนต์ตรงนี้นะคะ เราก็กดเลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้เลยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่านะคะ แอป Line Camera ตัวนี้นะคะ ก็จะมีฟอนต์ที่น่ารักน่ารักเยอะมากกว่าแอป pics Art นะคะ ก็กดเลือกฟอนต์ที่เราต้องการค่ะ เมื่อเลือกฟอนต์ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็มาเลือกสีนะคะ ตรงนี้ค่ะ จะเลือกเป็นสีแดงนะคะ จากนั้นเลือกสีขอบค่ะ ก็กดไปที่ขอบตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกสีขอบได้เลยค่ะ สามารถปรับขนาดของขอบให้น้อยและก็มากตามได้ที่เราต้องการเลยนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ แล้วก็ติ๊กไปที่รูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้ฟอนต์ที่น่ารักน่ารักเป็นภาษาไทยแบบนี้นะคะ จากนั้นกดบันทึกตรงสีเขียวที่ลูกศรชี้ลงด้านล่างตรงนี้นะคะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รูปที่เราทำเมื่อกี้นะคะ ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ตรง Line Camera ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับแอปต่อไปนะคะ ก็คือแอป kine master แล้วก็ vllo ซึ่งสองแอปนี้นะคะ เป็นแอปตัดต่อวิดีโอค่ะ แอป kine master ถ้าใช้ฟรีก็ยังมีลายน้ำอยู่นะคะ แต่ก็สามารถใช้ได้ดีเลยค่ะ ต่อไปแอป vllo เป็นแอปตัดต่อฟรีเช่นกัน แต่แอปนี้จะดีหน่อยค่ะ ไม่มีลายน้ำนะคะ ทั้งสองแอปนี้เราสามารถโหลดได้ทั้งใน App Store และก็ Play Store เลย สามารถใช้ฟรีได้เลยนะคะ ซึ่งสองแอปนี้นะคะ พี่ได้ลงคลิปไว้ให้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้งาน เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ ยังไงก็กดเข้าไปดูวิธีการใช้งานได้เลยค่ะ หากมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าจะให้พี่ทำคลิปแยกออกมาอีกครั้งหนึ่งก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ